สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ตกแลงมาก็มาตลาดสดเทศบาลสกลนครนะคะ กับแม่มาเบิ่งแนวไปใส่บาตรมื้ออื่นเช้านำค่ะ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารป่า โอ้แม่เห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย เห็ดเผาะแมงแคง อันนี้คือ จักจั่น แมงอีบ่ <laughs> ป๊าด เราซ่อนเห็ดเผาะ
ออกแล้ว มีสองเจ้า
แมงแคงอะพ่อ
ออกแล้ว
ค่อยค่อยขออันนี้นะนี่ค่อยขอซื้ออันนี้นี่ จักบาทนี่ ฮะ
ร้อยหนึ่ง
ห้วย
มันคือแมงแคงที่พ่อกินอยู่ลาวบ่เนี่ย
เจ้าคือต้องขายอัน
เฮ็ดเพาะเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยบ่ค่ะหรือมาแต่ไส
บ้านเฮาค่ะมีเท่านี้แหละจ้ะ
โอ้เริ่มออกแล้วเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
บอกแล้วค่ะ อันนี้ของละเล็กละน้อยจะไม่ได้หลาย
อันนี้บ่ร้อยหนึ่ง
จ้ะ อันนี้ของเขาฝากขายจ้ะนี่ก็ดี
อันนี้ อันนี้ กุ้งเต้นยาย มีกุ้งเต้นนำพี่น้องหั่นน่ะเห็นบ่
อันนี้ดิ
จักจั่น
โอ้มีแต่ละร้อยตัวนี้
เอามุน
เอากับข้าวซีดของไปรถไหนอยู่ตัวน่ะตัวนี้นี่ของเขาจ้ะนี่ ไปตัวน่ะข้าวซีด จันน่ะ
อ่า ตอนนี้แม่ซื้อ อันแมงแคง อ๋อ ทางพู้นก็เป็น อ่า มะ แมลงทอดค่ะพี่น้อง
อ๋อ ยังไม่เรียนแล้ว
บ่แซ่บ
โอ้ย ยายกุ้งเต้น คิดถึงใบกะเดาอะ อยู่เรือนเราเนาะ ใบกระโดน ใบกะเดาเพิ่นว่า อ่า เดี๋ยวพาพี่น้อง มีกะปูนี่บ่ กะปูกระเจี๊ยบ อันนี้หรือเปล่าที่แม่บอกว่าแม่จะซื้อมันไปทำน้ำอ่ะ
อ่อนกว่านี้
โอ้ อันนี้หั่ง หั่ง อันอิหยังเกาะแม่ เขาเอิ้นว่าหั่งหยังเกาะ อุ๊ย นี่
แม่งอย่างโอ
ไข่
้
จักจั่นน่ะที่
ฮันนี่ซื้อให้พ่อกินหน่อย
โอเค
ไข่จักจัน
เอาให้หน่อยค่ะ ก็เอาไปไปหมกแล้วก็กินกับข้าวมันจะมันๆ
โอ้ยเอาไปมกใบเขาแล้วแซ่บแท้ ป๊า
อย่ากินเยอะนะ
ดทีดูมันเมาดิ
เอาอันนึงค่ะ
จักบาท
ร้อยหนึ่ง
สองร้อยอันใหญ่
ป๊าด
ใส่อันใหญ่
อันนี้แหละใหญ่ อันเล็ก
อันนี้อันใหญ่อันเล็กหมดแล้วเหรอ
จ้า
อันนี้จักเท่าไหร่ก็
สองร้อย
สองร้อย
ป๊าดข่อยคือสิกินบ่ลงละบาดนี่
กินเลยปีละครั้งจ้า
สองร้อยบ่อีแม่
มันหายาก
ร้อยเดียวบ่ได้บ่
โห อยู่ในเฟซเขาขายเจ็ดแปดตัวสองร้อยตัวละตัวละตัวหนึ่งไม่รู้กี่บาท
บ่ โอ้ ข่อยเอาไปขายเอากำไรกันนะสิ
อย่าจับมัน
บ่
มันยังไม่ตายแน่นั่น เอา
เออ
อันนี้อเล็กเหรอ
อันเล็กจ้ะ
เอาเอาหน่อยเนาะ
จ้าอันเล็ก
พญาพูดกินมือละสองตัวเด้อ
โอ้โหโอ
<laughs> มัน้แพง
ตายแล้วไข่จักจั่นครับพี่น้องครับ
มันหายาก มันไม่มีมันหมดแล้วหมดเลยนะ
มันหายาก
ไปหาเอาจังไหนนี่ก็ได้
ซื้อมาจากทางบ้านน่ะเขาไปไกล
แม่
อ๋อ
หนูถ่ายคลิปอยู่แม่สแกนให้หนูก่อนหน่อยเดี๋ยวโอนให้ บอกยายเลยนะ นี่นี่
ร้อยหนึ่งครับพี่น้องอันนี้ร้อยหนึ่ง
โอเคค่ะ
อันนี้สองร้อยครับโอ้โหไข่จักจั่น
เดี๋ยว อันว่าใส่ถุงก็ได้ดอกเตือนหน่อยโหด
หากินยากแฮงครับ ใส่แหน่ใส่รถเห็นว่าก็ได้เนาะ
จ้าใส่ใส่แล้วก็ถือจ้า
อ๋อ
มันจะถือง่าย
ป้า
เออมาขอถือเอาเด้อขอถือเอาดอก
อันเนี้ยแซ่บๆเดี๋ยวเพิ่นถือเอาเอง
ครับ
เนี่ยแซ่บๆนี่เพิ่นถือเอาเองเนาะค่ะ นี่แมงแคงย่างเส้นแมงแคง
บ่อยผู้ใดถือนำแล้วเออ
โอ้
ได้มาแล้วครับ
อันนี้อันใหญ่ อันนี้อันเล็ก
ประมาณสิบไข่นี่ล่ะอยู่นี่
โอ้ยเยอะอยู่นะพ่อเยอะอยู่
ว่า
จะไข่
อย่างน้อยๆยี่สิบห้า
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบห้าไข่ร้อยหนึ่งครับพี่น้องครับถือไข่เท่าไหร่วะยี่สิบห้าก็ถือไข่ละสี่บาท
โอ้ยมัน
จ้ะ
อุ้ยแต่ว่าอยู่ในเฟซน่ะหนูเห็นเขาขายตัวหนึ่งอะแพงมาก
โอ้
แล้วค่าส่งอีกบวกๆเลย
อันนี้มันไม่ได้อยู่ในเฟซอ่ะเพราะมันอยู่ตลาดจะไปแพง
จ้า
เอามันก็ถูกอยู่แหม
ทำไม
<laughs> ผักแง้วห้าสิบบาท อุ้ยอึ่งกับกระปูบอกบ่แม่นอึ่งแน่นี่กระปูป้าทางนี้มันไข่ลูกค่ะรู้แต่อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง อันนี่เด้อึ่งบ่แม่นปู อันนี้เขียดค่ะเขียดน้อยอันนี้ปู แม่หนูว่าถ้าเอาไปทำอันนั้นเองดีกว่า
ทำอะไร
กระปูน่ะให้แม่ทำดองเอง นี่เด้พ่อมึงเนี่ย
คอยไปซื้อมา <laughs> คอยไปซื้อมาอันนี้จักบาทอันถุงใหญ่ๆเนี่ยพันหกบ่กิโลหนึ่งบ่
<laughs> นี่เด้ อืม
ป้าคอยไปซื้อมาร้อยหนึ่งซ้ำของเจ้าบ่นี่
หน่อยกว่าตอนนั้น
น้อยกว่าอีกบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนกันบ่
โอ้
ถึงว่าหนึ่งพันหกร้อยค่ะ
อ๋อ ลิ้นจี่ ทางนี้จะเป็นแมลงทอดนะคะ
ข่อยมาคือดับไฟใส่ข่อยรถล่ะ
เอ้า อันนี้ก็ อันนี้ก็มีเหมือนกัน
จักรจัน
โอ้ แต่อันนี้ใหม่ <laughs> นั่นแหละว่ายางก่อน <laughs>
ได้ล่ะ
อันนี้ลิ้นจี่นะคะ พี่น้อง ทางนี้ก็มี เป็นของจุกจิกค่ะ <laughs> ส่วนมากจะเป็นอาหารสำเร็จรูป ทางพุ่นก็จะเป็นอาหารป่า อาหารสด เราจะเดินตามตูดแม่นะคะ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดค่ะ <laughs> นี่ไง แม่อยากกิน เห็นได้ยินแม่ว่า อั่น อยากกินหม้อแกง ขนุน โอ๊ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรใส่บาตรเนาะ
หกสิบ ยี่สิบ
อ่า เราซื้อของหวานแล้วเราก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าพ่อพูดแล้วไปแอวอีหยังนำยายรุ่นอยู่เด้อ <laughs> แล้วเนี่ยแล้วเป็นคนอั่นพายายไปทางพุ่น ร้านแรกก็อั่นแอวให้แม่ซื้อแมงแคงให้ ร้านต่อมาให้ลูกซื้ออั่นไข่ ไข่แมงหยังเกาะแม่ ไข่จักจั่น บัดพอย่างมาฮอดร้านพี่อั่น จั่งอั่น จั่งเห็นอันนั้นแหมพี่น้อง ใจไข่จักจั่นเห็นอันใหม่กว่าจั่งซี้น่ะ เอามาใหม่ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางนี้นะคะ ทางนี้สิเป็นอาหารสดแล้วก็ผลหมากรากไม้ ทางพุ่นสิเป็น โอ๊ยบ่แม่นเว้าผิด ทางนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปค่ะ แม่นหยังอีกอะ
เอามันแข้งเพิ่มมันคนละอันเนาะมันแข้งคนละสนิท
ก็ตอนนี้ไงที่พ่อกินอยู่ลาวใช่ไหมที่เขาเสียบไม้อ่ะ
เออนี่กินที่กินอยู่แล้ว
โอ๊ยแว่อีกละ หนูคิดว่าให้ยายซื้อให้
เออ
น่ะ หนูว่าแล้ว ร้านแรกนะบอกให้แม่ซื้อ
ยืมแต่ว่าซื้อเอาละ
<laughs> ว่าแล้ว
อ่อนเลยค่ะ
อันนี้ไง
อันนี้นี่ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ก็เลยมาซื้อเอาตัวนี้
อ๋อสองไซส์
เออเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้ขัวกินแซ่บ ตัวนี้
ปิ้ง
ตำแจ่วแซ่บ
ตัวนี้ก็คั่วครับตัวนี้ตำครับ ก็ไม่ปิ้งตำ
ตัวนี้บ่แม่นบ่ฮึที่พ่อกินอยู่ลาว
มันหอมครับ
อันนี้ที่เรากินอยู่
นี่นี่นี่
ได้ได้ความหอมครับ
อยู่อยู่ลาวอ่ะ ที่เขาใส่ไหมเนี่ย
เอาเจ้าจังไหนเจ้าตัวเขาบ่ได้นี่
นี่ไหมหอมนี่
เมื่อกี้จะวางไหน
ตัวนี้ตัวนี้ตำเอ้ยตัวนี้คั่วครับตัวนี้คั่ว
ตัว
อันนี้ครัว
นะครับ
อันนี้เฮ็ดหยัง
แล้วก็ตำครับตัวนี้ปิ้ง
อันนี้ล่ะ
คั่วให้กันครับ
คนละสีได้หรอ
พ่อซื้อตัวใดเมื่อกี้
แก่ของตัวนี้ ตัวนี้ตัวอ่อนนี่มันเป็นปีก
ตอนนี้เป็นการเจรจาแม่งแข้งค่ะ
ตัวนี้เป็นปีกตัวนี้ตัวอ่อน
อ๋อ
จ้า
โอ้คนนึกว่ามันจะตัวข่อยเนาะ มาที่ให้ข่อยซื้ออีกตัวหนึ่ง
กินกินมันสิหอมกว่ากันครับ
งานว่าเอ้า
นี่เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง บักทุเรียน โอ้ยอยากกินบักทุเรียนเด้ แต่ว่าถือขึ้นรถไปย้าน มันเหม็นรถโอ้บักแงว เดี๋ยวต้องไปเรียกพ่อมา หวายนี่บ่อ่อม เอาหวายไปอ่อมเนาะ
ไปบ่
แม่เบิ่งแนวแซ่บๆเพิ่นถือเอาเองบ่ให้ผู้ใดถือหนักดอก แม่นถือแต่แนวแพงๆหน่อยๆดอกค่ะ อันนี้คือตลาดเทศบาลสกลนครนะคะ พี่น้องคะ ตลาดของจังหวัดสกลนคร เอ้าบักเงาะออกมาแล้วติ มีบักเงาะเด้อพี่น้อง บักเงาะก็มีค่ะ
นี่บ่มีหยังเลยเด้ ก็สิไปซื้อถึงไฟวะ
อันนี้แมลงแคงเหมือนกันนะคะ โอ้ อุ๊ย แม่เป้ง
แป้งก็มี
อืม แม่เป้ง แม่เป้งเด้อค่ะพี่น้อง สิมาแอ่วยายซื้อ ยายก็บ่เอาหยังบ่ซื้อหยังดอก
ซื้อยังบ่มีได้
กันนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ตลาดเทศบาลสกลนครนะคะ ตลาดจังหวัดสกลนครค่ะพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาพี่น้องสามารถแวะ ซื้อแนวอยากแนวกินนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นอาหารสด ฝั่งนี้จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของน้องฮันนี่ศรีวิไลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฟังผลงานเพลงของน้องฮันนี่ทาง Polo Music เด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ <chuckles>